วันนี้เราจะมาสอนวิธีการหาเงินให้เยอะๆใน Hay Day อยากมีเงิน600,000ต้องทำตามวิดีโอนี้ ก่อนอื่นเลยต้องเติมเรือให้เยอะๆแล้วจะได้เหรียญเยอะมาก ถ้าเติมไม่ได้ก็ให้คนอื่นมาช่วย วิธีที่สองคือขายของให้แพงๆ ขายของดีๆ แล้วเดี๋ยวเราก็หาเงินมาได้ ขายของให้แพงๆเลย วิธีที่สองคือใช้ booster เหรียญ booster เหรียญไม่หายาก หาในหุบเขาได้ มันจะ boost เหรียญเราเยอะมากๆเลย หรือหาในกล่องก็ได้ วิธีที่สี่หมุนวงล้อเสี่ยงโชค หมุนวงล้อ ถ้าเราได้แจ็คพอตจะได้เงินเยอะมากๆเลย ถ้าเราไม่ได้ก็ได้อย่างอื่นด้วย เราก็สามารถได้ booster เหรียญจาก หมุนวงล้อได้ แล้วถ้าเราจะหมุนวงล้ออีกครั้งแค่เสียเพชร1เม็ดแล้วก็รอวันต่อไป อย่าเสียเพชรเยอะ และ booster เหรียญก็สามารถได้จากกล่องด้วย แต่กล่องนี้ไม่มี booster เหรียญ วิธีที่ห้าส่งรถกระบะ ส่งรถกระบะให้เยอะๆ ได้เงินเยอะมาก และอันไหนที่เรายังไม่มีให้ทับ แล้วก็รอ แล้วมันก็จะได้เอง แล้วก็ได้เงินเยอะมากๆเลย แอดแล้วด้วยนะ แท็กข้างบน